สวยมากเลยครับ บรรยากาศอย่างนี้ชอบน้ำตกธารโต เราได้ยินเสียงน้ำกันแล้วนะครับ มีทั้งหมด 9 ชั้น
สวยมาก น้ำตกธารโต ดังนะน่ะมีชื่อ
เปรี้ยง
เปรี้ยงเลย
ขอให้มีความสุข ในการเที่ยวชมธรรมชาติ เปิดปิด 8 โมงกึ่ง 6 โมงกึ่ง เจ้าหน้าที่ไปไหนหมด
เดี๋ยวก็ดูที่ตรง
ที่ทำการ 50
อ๋อตรงไป100 เมตรเก็บค่าบริการ
โอเค เจ้าหน้าที่อยู่ด้านใน สวัสดีครับ ขอคำแนะนำครับต้องทำอะไรยังไงบ้างไหม
ค่ะ ผู้สูงอายุเขาไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ มีค่ายานผ่านนะ30
ครับ
บาท
ครับ แล้ว บรรยากาศข้างใน
มีน้ำตก
จาก มีน้ำตก
ต้องขึ้นประมาณ3จากนี้ไปถึงน้ำตกก็1 กิโลค่ะ แล้วก็จากลานจอดรถถึง ชั้นน้ำตกประมาณ300 เมตร
แบบนี้เดินได้ไหม
นะ
ไหวนะ
ข้างในมีอาหารขายเปล่ะคะ
ถามว่า ไม่มีค่ะต้องซื้อข้างนอก
หมายถึงว่ามันลาดชันมากไหม
ไม่ชันค่ะ
ไม่ชัน สภาพนี้เดินได้
ได้ ยัง
ไม่หัวใจวายก่อน
แข็งแรงไหมคะ
มีคนไปเยอะไหมคะ
<laughs>
ยังเพิ่งไม่มีนักท่องเที่ยวค่ะแต่มีต่างชาติเข้ามาแล้ว
ถ้า สมมุติว่าเราถ่ายภาพจากข้างล่างอ่ะ พอเห็นบ้างไหม
มันจะมีต้องขึ้นประมาณ300 เมตรค่ะถึงจะเห็น
ถึงจะเห็น
น้ำตก มันจะมีลานตรงนั้นอีกตรง
จุดแรกเลย ทางขึ้นก็ไม่ขรุขระ
ไม่
เดินแบบ
ค่ะ
ปูนใช่ไหม
ถ้าจะขึ้นน้ำตกก็จะมีขรุขระนิดหน่อย คือเพราะ น้ำมันชันนะคะก็เลยถนนที่เราทำอ่ะมันชำรุด
อ๋อ ก็คงไปแค่มุมที่พอจะถ่ายภาพแล้วก็กลับแล้ว
อืม
ได้ไหม
ได้ค่ะ
มีนะ มีให้ถ่ายได้นะ
ก็ค่ะประมาณ100 เมตรได้มั้งคะ
อ๋อ นั่นแหละ
ไปรีบไป
ขอแค่นั้นแหละ วัยนี้ไม่ไหว เดี๋ยวจะไปเบตงต่อ
รีบไปฝนจะตก
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็พอได้ข้อมูลนะครับ
อืม
ก็เข้ามาแล้วก็พาท่านไปชมบรรยากาศสักนิดหนึ่ง นะฮะ ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่เขา นะฮะ ก็สูงวัยแล้วก็เที่ยวให้คุ้มอ่ะ เพราะมันไม่ได้เสียค่าบัตรค่าอะไร นะครับ จุดชมวิวให้ตรงกันนะเนี่ย เขาก็เครื่องหมายเนี่ย 700 เมตร จุดชมวิว นะก็อยากไปตรงจุดชมวิวอ่ะ นะ ผ่านมาก่อนที่จะไปต่อ พาท่านผู้ชมมาแวะชมด้วยกันสักเล็กน้อย นะครับครั้งหนึ่ง ที่มาเที่ยวภาคใต้ พื้นที่นี้ นะครับเราจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้ามามากนัก วัยนี้แล้ว ก็ มีโอกาสก็น่าจะแวะซะ นะครับ ป่าครึ้มมากเลย อันนี้ก็เป็นในส่วนของอุทยานบางลาง ทางเข้า
อืมเขาที่จอดด้วยดิ
เข้าที่จอดเหรออ๋อไปห้องน้ำเนี่ย เข้าลานจอดนะประมาณนั้นเลย
อืม
ต่อยหน่อยคงได้อยู่มั้ง
จอดรถตรงนี้ นี่จอดแถวนี้เหรอพ่อ
เดินขึ้นไปแค่ไหนอะ
อืม
ไม่มีแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วหมด
อ๋อเหรอ อ๋อหมดแล้วเม็ดข้างหน้าเดี๋ยวไปดู ถามเจ้าหน้าที่เขาก่อน
ที่ทั้งหมดเลยนะ
เขาก็มาทำงาน โอเคนะครับ มีหลายชั้นนะ ดูในแผนที่นี้ก็แผนผังนี้ก็9ชั้น นะครับ สวยนะ อันนี้คล้ายๆภูพรเหมือนกันนะเขาเริ่มเป็นภูพร ดูบรรยากาศ เส้นทางเข้าไปชมน้ำตก นะครับธารโตสวยมากเลย ดาหลาสีชมพู ว้าวๆเลย สวยมาก มีหลายดอก นะครับ เราเห็นดาหลานะ เยอะมาก นี่ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็สวยหน่อย นี่ต้นอะไรเนาะมีภูพรด้วย แต่เธอยังไม่ใหญ่มาก ดู สูงทีเดียว โอ้โหต้นรวงผึ้งหรือเปล่า โอ้โหไม่ยากพึ่งไม่แหละสูง สุดยอดเลย ธรรมชาติธรรมชาติสวยมากเลยครับ บรรยากาศอย่างนี้ชอบ ดูธรรมชาติ นะคุณแม่ โอไหม ใช้ได้เลยน้ำตกธารโต เราได้ยินเสียงน้ำกันแล้วนะครับ มีทั้งหมด9ชั้น นะครับเราใครแข็งแรงก็เชิญชั้น9นะครับแต่ละชั้นก็ไม่ไกลมาก มีเริ่มจาก0แล้วก็ไป40 30 50 80 70 30 200ชั้น8แล้วถึงจะไป20นะครับ ความห่างของแต่ละชั้น โอ้ชั้นนี้ก็สวยแล้วล่ะ โอ้แล้ว นะ น้ำตกธารโต เห็นไหมฮะไหลเลาะๆมาเรื่อยๆด้านหน้านู้นนะครับ เห็นไหมที่น้องๆก็กำลังเดินกันไป ประมาณนั้นเลย
อ๋อเนี่ยเหรอน้ำตกธารโต
โตชั้นหนึ่งน่าจะเป็นที่น้องเขาเดินไปนู่นแหละ นะ
อืมสวย
เราเดินจากลานจอดรถ มาถึงจุดนี้ เดาโดยสายตาประมาณ 250-300 เมตร เดี๋ยวเราต่ออีกนิดนึง นะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม เราเห็นไกลๆนู้นอ่ะ ชั้นหนึ่งอ่ะ สวยทีเดียวเดี๋ยวไปดูใกล้ๆว้าวๆอยู่ นะครับ
สวยมาก น้ำตกธารโต นี่แค่ชั้นแรกนะคะ สวยหนึ่งในชีวิต ชื่อเสียงดังนะ มีชื่อ
เปรี้ยง
เปรี้ยงเลย <laughs> โอเค
เดี๋ยวนะครับ
คุณพ่อจอมซ่า <laughs> มาขึ้นมาชั้นแรกเนี่ยนะเหนื่อยหอบหลอกให้ยืนหลอกให้ยืนบอกจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ action action มีความสุขมากโอเค
เห็นไหมฮะ สวยงามมากเลยนะครับ นะฮะ จุดนี้จุดแรก นะฮะฝากท่านผู้ชม ไว้ ประมาณนี้ก่อนนะครับ แม่มานู่นละ นะฮะพอได้บรรยากาศนะครับ น้ำตกธารโต นะฮะตรงนี้ไม่เห็นป่านะ ป่าเขาอยู่ด้านล่าง แต่ตรงนี้สวยละ โอเคนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเบตงกันต่อ นะครับเรากำลังออกจาก น้ำตกธารโต มุ่งหน้าเบตง ตอนนี้ก็ 11:38 น.นะครับ ประมาณสักเที่ยงครึ่งอะนะ พอดีได้ทานข้าวกลางวันน่ะ น่าจะถึงเบตง นะครับท่านผู้ชมมีอะไรแนะนำบ้างไหม เบตงมีอะไรอร่อย ไปละครับ
บ้านเจ้าหน้าที่เขาก็อยู่เป็นนั่นนะ
ถึงด่านตรวจ เจ้าหน้าที่เขาแล้ว
นี่น้ำตรงนี้
กลับแล้วครับ ขอบคุณมากครับ ยะลาเบตง โอเค
มอเตอร์ไซค์ทางไกล
ว่าง